เรามีข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับมือถือ โนเกียร์ N2690 ซึ่งมีจำหน่ายในราคาไม่เกิน 300 บาท นี่เป็นมูลค่าที่เหลือเชื่อสำหรับโทรศัพท์ที่มีให้คุณมากมาย N2690 มีการออกแบบที่กระทัดรัดและมีสไตล์ทำให้ง่ายต่อการพกพาและใช้งานในขณะเดินทาง มีโครงสร้างที่ทนทานทำให้มั่นใจได้ว่าสามารถทนทานต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสมบุกสมบัน แต่อย่าปล่อยให้ขนาดที่เล็กหลอกคุณ โทรศัพท์เครื่องนี้อัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ต่างๆ มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนาน ให้คุณใช้งานได้ตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่จะหมด นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลที่ชัดเจนและสว่าง เหมาะสำหรับการอ่านหนังสือ ท่องเว็บและดูวิดีโอ นอกจากนี้ N2690 ยังมีโปรเซสเซอร์ที่เชื่อถือได้และพื้นที่เก็บข้อมูลเพียงพอสำหรับแอปและสื่อทั้งหมดของคุณ นอกจากนี้ยังมีกล้องที่ช่วยให้คุณจับภาพช่วงเวลาพิเศษได้ทุกที่ โดยรวมแล้วโนเกียเป็นราคาที่คุ้มค่าและคุ้มค่ากับการซื้ออย่างแน่นอน แวะมาหาเราวันนี้เพื่อรับโทรศัพท์ที่น่าทึ่งเครื่องนี้ เราแทบรอไม่ไหวที่จะพบคุณ สั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ